พุทธศาสนา เกิดขึ้นจากใจคือความสงบ แห่งเดียว เกิดในที่เดียวคือที่ใจ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะศึกษา หรือค้นคว้า จะพิจารณา หรือฟังธรรมคำสอนที่ท่านแสดงก็ดี อย่าไปค้นคว้าศึกษาที่อื่น ให้ศึกษาที่ใจ ธรรมะที่ปรากฏที่เกิดขึ้นเรียกว่าพุทธศาสนานั้นคือเกิดที่ใจ เมื่อขยายความออกไปก็หมายความว่า ธรรมนั้น มีสองอย่างคือรูปกับนาม ถ้าหากมีแต่รูปอย่างเดียว ก็ไม่กว้างขวาง อย่างที่ท่านแสดงถึงเรื่อง ผู้ที่ไปเกิดในรูปอรูปประพรหม ไม่ทราบจะทำยังไงรู้จักเฉพาะตนเองเห็นเฉพาะตนเองหรือไม่ฉะนั้น ก็อย่างเราพากันภาวนา พิจารณาเฉพาะใจของตนคนอื่นไม่เห็นด้วย นี่เป็นตัวอย่าง เลยไม่มีใครทราบด้วย ทีนี้เมื่อเราพิจารณาแล้ว ต้องอาศัยรูป คืออาศัยเสียง พูดออกมาจากรูป คือได้แก่ปาก คนอื่นยังค่อยทราบด้วย เพราะว่าธรรมนั้นอยู่ตรงไหนอะไรต่ออะไรต่างๆนั่นจึงเรียกว่า ต้องอาศัยรูปกับนาม ธรรมยังค่อยขยายกว้างขวาง แต่แท้ที่จริงรูปไอ้นามธรรมเกิดที่นามคือใจ เมื่อการศึกษาก็ให้ศึกษาถึงใจคืออรูปเสียก่อน เมื่อเข้าใจ อรูปคือใจแล้ว จึงค่อยขยายมาหา ไอ้รูปธรรมนั่นมันมีหลายอย่าง ที่แสดงย่นย่อมาก็คือรูปธรรมนามธรรม ขยายออกไปอีก ในแก่ รูปกับนามนี่แหละ มันมีปฏิกิริยา แสดงออกภายนอก ให้เป็นของให้ความชั่วเกิดความชั่วขึ้น แสดงในทางที่ไม่ดี เรียกว่าอกุศล ก็เรียกว่าธรรมเหมือนกัน ถ้าแสดงว่าทางดี เรียกว่ากุศล ก็เรียกว่าธรรมเหมือนกัน ถ้าแสดงมาทางที่ไม่ดีไม่ชั่วคือของกลาง เรียกว่าพยากตธรรม ที่ท่านสวดว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาเป็นธรรมทั้งหมด นี่ขยายมาจากสอง นี้ขยายไปเป็น เป็นสี่ คือได้แก่ ธาตุสี่ หรืออริยสัจสี่ ก็ขยายไปจากนี้แหละ เป็นห้าก็ได้แก่รูปกับนามของเก่า แต่ว่าแยกออกไป รูปเป็นหนึ่งนามเป็นสี่ คือรูปหนึ่งได้แก่ รูปได้แก่กาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสี่เรียกว่านามธรรม ก็ขยายไปอย่างเดียวกันเนี่ย ขยายออกไปเป็นหกก็คืออายตนะหก ขยายไปเป็นสิบสองก็ได้อายตนะภายในหกภายนอกหกเป็นสิบสอง กว้างออกไปจากอันเดียว อย่างอันหนึ่ง ดังอธิบายฟังแล้ว ถ้าศึกษาพุทธศาสนาถูกหลัก เข้าหาจุดเดียวจบเป็น ถ้าหากว่าศึกษาไม่เป็นไม่เข้าใจ ค้นคว้าขยายออกไปภายนอกไม่เข้ามาหาใจ เลยจับอะไรไม่ได้ ได้แต่คำพูดได้แต่ชื่อสมมติบัญญัติ ตัวธรรมจริงๆเลยไม่ได้ อย่างที่ท่านพูดถึงเรื่อง หลักพุทธศาสนามีสามประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักใหญ่ ใครจะเป็นพุทธมามกะคือนับถือพระพุทธพระพุทธศาสนา หรือที่เรียกว่าอุบาสกอุบาสิกา ก็ต้องมั่นอยู่นะในหลักสามประการนี้ให้รู้จักหลักสามประการนี้เหมือนกัน ผู้จะบวชเป็นภิกษุสามเณร ก็ต้องถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียก่อน จึงค่อยถึงพระรัตนตรัยจึงค่อยบวชได้ โดยเฉพาะสามเณรนั้นบวชด้วยพระไตรสรณาคมคือขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ส่วนศีลสิบนั้นเป็น ข้อปฏิบัติ พระสงฆ์ก็ภิกษุก็บวช คือขึ้นต้นเป็นสามเณรถึงพระไตรสรณาคมเสียก่อน แล้วจึงค่อย สวดญัตติ คือว่า สงฆ์ลงมติ เห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์รับรองเข้าโมได้เรียกว่า ญัตติจตุตถกรรม คือลงมติกันนั่นเอง ลงมติว่ารับรองได้ ส่วนศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นวิถีดำเนินชีวิตของพระ จะต้องดำเนินตามแนวนั้น นี่ขยายออกไป พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต้องมั่นอยู่ในตรงนี้นี่เป็นหลักของพุทธศาสนา คราวนี้จะย้อนมาอธิบายถึงเรื่อง หลักพระไตรสรณาคมคือพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามนี่แหละ ให้เข้าใจ ถี่ถ้วนเสียก่อน แต่ให้ฟังให้ดีฟังยากจังหน่อย มันเป็นของซับสนกัน พูดของอันเดียวขยายออกไปแล้วย้อนเข้ามารวมเข้ามาอีกแล้วก็ขยายออกไปอีกเพื่อให้เข้าใจ แล้วก็ย้อนเข้ามาสรุปมาเพื่อให้ลงลงในจุดเดียว วิธีอธิบายอธิบายอย่างนี้เข้าใจยากถ้าหากว่าคนไม่เคยฟัง และไม่เคยพิจารณา ถือตามตำราหรือถือบัญญัติ ถ้าปฏิบัติแล้วเข้าใจง่าย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านมีบาลีอย่างนี้ พุทโธธัมโมสังโฆจาติ นานาโหนตามปิวัตถุโต อัญญมัญญาวิโยคาวะ เอกีภูตัมปนัทโต พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทโธธัมโมสังโฆจาตินานาโหนตามปิวัตถุโตว่าโดยวัตถุ เป็นสาม คือว่าพุทธอันหนึ่งพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสาม อัญญมัญญาโยคาวะ คือทั้งสามประการนี้แหละทั้งสามอย่างนี้แหละทั้งสามรัตนตรัยเนี่ย ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เอกีภูตัมปนัตถโต หากว่าพูดโดยเนื้อความแล้วอันเดียวกัน สามอย่างอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าพูดโดยเนื้อความและอันเดียวกัน นี่ข้อใหญ่ใจความมีอย่างนี้ ทีแรกพูดถึงเรื่องคนละอันกันเสียก่อน พระพุทธเจ้า ก็คือพระสิทธัตถราชกุมารบำเพ็ญเพียรบารมี หรือบำเพ็ญทุกขกิริยาจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เป็นเรื่อง บัญญัติตำรา กระดังอธิบายแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะพระทัยบริสุทธิ์หมดจด คือเห็นแจ้งรู้จริง ในสัจธรรมและกำจัดกิเลสบาปธรรมให้หมดสิ้นไป จึงได้เป็นพระอรหันต์และเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าพระอรหันต์กันพระพุทธเจ้านั้นไม่ผิดอะไรกันหรอก คือคือละกิเลสเหมือนกัน แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ด้วยตนเองไม่มีครูอาจารย์ พระอรหันต์สละกิเลส ชำระกิเลสหมดจดสิ้นเชิงเพราะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วยังค่อยรู้ตาม แต่ในผลที่สุดหมดจดกิเลสเท่ากัน เหตุนั้นท่านยังเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ คือว่า ตรัสรู้เอง รู้เอง นี่สาวกาพุทธะพุทธะเหมือนกันแต่ว่าฟังยังค่อยรู้ เรียกว่าสาวกาพุทธะ อันนี้ว่าถึงพระพุทธเจ้า อันนี้มาว่าถึงเรื่องพระธรรมกัน พระธรรมนั้นมีหลายอย่างดังอธิบายมาแล้ว สรุปรวมความนี่แหละ คือรูปธรรมนามธรรม ขยายมันก็คือดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเป็นธรรม ขยายไปอย่างอธิบายมาเมื่อกี้เนี่ย นี่เป็นธรรม พระธรรมนั้นเป็นรูปก็มีไม่เป็นรูปก็มี มันไม่พูดถึงเรื่องธรรม พระสงฆ์ คือบุคคลธรรมดาธรรมดาแล้วเนี่ย เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นำมาปฏิบัติฝึกหัดอบรมจนกระทั่งเกิดความรู้ความฉลาด สามารถชำระกิเลสให้หมดจดสิ้นเชิงไปได้ เรียกว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์ผู้ชำก็ลงของเก่าอย่างพระพุทธเจ้าเหมือนกัน คือกิเลสไม่มีในใจชำระกิเลสให้ใสสะอาดใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จึงเป็นพุทธสาวก อันนี้พูดเป็นอันๆไว้เป็นสามอย่าง คราวนี้จะผสมพูดถึงเรื่องการผสม พระพุทธเจ้าคำว่าพุทธ พุทธะคือความรู้ รู้อะไร ก็คือรู้แจ้งเห็นสัจธรรมตามเป็นจริงแล้วชำระ กิเลสหมดจดจากสันดาน เรียกว่า พระธรรม หรืออีกในหนึ่งจะพูดถึงเรียกว่า พระธรรมนั้นคล้ายๆกับว่า เป็นน้ำมาชำระชักฟอกผ้าของเราที่สกปรก อืม เอาเอาไอ้ น้ำก็ดีสบู่แฟบแฟบก็ดีมาชำระ ซักฟอกผ้าของเราให้สกปรก การชำระ ไอ้ของสกปรกนั่นนะ คือชำระด้วยแฟบหรือน้ำ หรือสบู่ นั่นเป็นพระธรรม อันนี้พระสงฆ์ล่ะ คือผู้เอามาชำระนั่นเอง คือวิธีมาชำระนี่คือพระสงฆ์ มันสกปรก ผ้าสกปรก ถ้าไม่มีแฟบไม่มีสบู่ก็ชำระละน้ำไม่มีน้ำก็ล้างไม่สะอาดชำระไม่สะอาด เมื่อชำระก็ต้องใช้น้ำ หรือสบู่แฟบ น้ำและสบู่แฟบถ้าคนไม่เอามาใช้คือไม่มีผู้เอามาชำระมันก็ไม่ สำเร็จความประสงค์ตามความประสงค์ให้ จึงอุปมาเปรียบว่า ผู้ที่เห็นว่าของสกปรกคือพุทธะ เห็นผ้าเป็นของสกปรกคือพุทธะ นั่นแหละคือความรู้รู้ว่าสกปรก และวิธีที่รู้ว่าสกปรกนะ อันมีอุบายปัญญาและมีความสามารถฉลาด ที่จะหาเอา ของสกปรกของเอาแฟบเอาสบู่หรือเอาน้ำมาล้างของสกปรกนั้น คือปัญญา เกิดจากของสกปรก คือเกิดจาก กิเลสมีเห็นโทษของกิเลส แล้วก็มีวิธีชำระกิเลส ให้สะอาดด้วยอุบายปัญญาวิธีต่างๆ หรือเกิดปัญญาขึ้นปัญญาก็คือได้พระธรรมนั่นเอง ได้ของมาซักฟอกนั่นเอง นี่ของที่มาซักฟอกมันมีเยอะแล้วค่ะนี่ถ้าไม่มาซักฟอกมันก็ไม่สะอาด ผู้ที่ไปเอามา ซักฟอกนั่นคือสังฆะ คือสงฆ์ ให้มันเข้ากับว่าสงฆ์ทำไมจึงเรียกว่าสงฆ์คือสุปฏิปันโน ปฏิบัติดี อุสุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ ปฏิบัติไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นเป็นที่น่าสักการะกราบไหว้และบูชา คือเป็นใหญ่มีอิสระในตนเอง สามีจิปฏิปันโน สามีแปลว่าเป็นใหญ่ก็ว่าหรือว่าน่ากราบไหว้และบูชาก็ว่า พูดกันง่ายๆเรียกว่ามีอิสระ ไม่เป็นทาสของใคร รู้ได้ตนเองทำได้ตนเอง ทำได้ตนเองรู้ด้วยตนเองแล้วทำโดยอิสระไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนคนอื่นตนและคนอื่น จึงเป็นที่น่ากราบไหว้และสักการะบูชา ของคนทั่วไป มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อธิบายพระสงฆ์มาเข้า ตกลงว่าพระพุทธ คือรู้ธรรม คือรู้อุบายคือรู้เห็นของสกปรก พระพุทธพระธรรมคือสิ่งที่เอาของสกปรกสิ่ง ที่ไปชำระของของสกปรกคือมาชำระผ้าที่มันสกปรกมันนะ พระสงฆ์ก็ผู้ที่เอา ของนั้นมาชำระนั่นนะ เรียกว่าพระสงฆ์ ก็พอมาเปรียบ เพื่อให้เข้าใจง่าย คราวนี้ ยังอีกชั้นหนึ่งอีก สุปฏิปันโนถ้าไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติตรง ขึ้นพระสงฆ์ก่อนนะคราวนี้ ไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติตรงก็จะไม่เห็นธรรม ก็จะไม่เกิดความรู้ก็จะไม่เป็นพุทธะ ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติตรงซะก่อน เรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็เห็นชอบเห็นตรงเห็นถูกต้อง จึงจะเกิดพุทธะขึ้นมา ยกพระสงฆ์ขึ้นก่อนนะคราวนี้ ปฏิบัติดีแล้วก็เห็น จึงค่อยเห็นเห็นคือความรู้ เห็นนั่นคือเห็นสิ่งที่ ไอ้ปฏิบัติดีนั้นก็ไปเห็นสิ่งที่มันสกปรก แล้วจึงหาวิธีมาแก้ของสกปรกนั้น ยกพระสงฆ์ขึ้นก่อนแล้วก็จึงเป็นพุทธะจึงเป็นธรรมะ อันนี้จะยกธรรมะขึ้นก่อนดีกัน ทั้งโลกนี้ต้องเป็นธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นธรรมคือธรรมดาธรรมชาติ ที่เราเรียกว่าธรรมดาธรรมชาติคือเป็นธรรมอยู่แล้ว กิเลสทั้งหลายเลยเป็นธรรมอยู่แล้ว ในโลกนี้มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่มี คนที่มาค้นคว้าหาความรู้จากกิเลสนั่นคือปัญญา อวิชชาความรู้จากจากกิเลสนั่นแหละเรียกว่าปัญญาปัญญาก็มันเกิดจากกิเลสนั่นเองไม่ใช่ไหม นอกเหนือจากกิเลส นี่จึงว่ายกพระธรรมขึ้นก่อน แล้วก็ไม่ได้ความรู้ ในการที่จะชำระกิเลสนี่ก็เกิดพุทธะขึ้นมา แล้วก็เกิด สังฆะคือการปฏิบัติถูกต้องอีกเหมือนกัน มันสลับซับซ้อนอยู่อย่างนี้อ่ะ ท่านจึงว่าเอกีภูตัมปนัตถโต ถ้าพูดโดยเนื้อความแล้วอันเดียวกัน ฟังยากเข้าใจยาก ถ้าหากว่าเราไม่ตั้งใจคิดค้นพิจารณากันจริงจัง ต่อเมื่อเราได้มาทำเสียก่อน คือไม่เห็นตัวใจดังอธิบายให้ฟังมาแล้ว จับตัวใจแล้วได้มาชำระตัวใจ คือจับตัวใจเห็นใจนั่นแหละ จับหลักใจซะก่อน เหมือนกับเราเห็นเราเหมือนกับผ้า เมื่อเราเห็นผ้าแล้วของสกปรกเกิดที่ผ้าติดที่ผ้า ที่เราเห็นของสกปรกนั่นคือเราเห็น อาการของใจ แล้วเราหาไว้วิธีที่ชำระของสกปรกคือใจนั่น เรียกว่าปัญญาเกิดขึ้น เมื่อเราเห็นเช่นนี้แล้ว เราชักเราซักฟอกผ้าผ่อนของเราที่สกปรกให้สะอาดได้ได้คือชำระใจของตนให้บริสุทธิ์หมดจดได้ ถ้าจับใจคือตัวเดิมไม่ได้ก็แล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะไปซักฟอกตรงไหนกัน อะไรมาติดมาเกาะตรงไหนก็ไม่รู้เรื่อง นี่ยังควร ให้พากันหาค้นคว้าหาตัวใจ อบรมฝึกฝนให้เข้าหาตัวใจ ให้มันได้เสียก่อน อย่างนี้เราอยู่กับใจ ใจนั้นเกาะเกี่ยวด้วยกิเลสขุ่นมัวไปด้วยกิเลสวุ่นอยู่ด้วยกิเลส เลยไม่รู้เรื่องว่าอะไรเป็นใจอะไรเป็นกิเลส คนเราเอากิเลสมาเป็นใจเอาใจเป็นกิเลสมันจึงค่อยยุ่งเหยิงกันไปหมด ความโกรธเกิดขึ้นก็เข้าใจว่า เราโกรธ ที่จริงกิเลสมันอยู่ต่างหาก ไม่ใช่เราโกรธแต่เราไปยึดเอากิเลสมาไว้ในตัวของเราไม่นั่นไปอย่างนี้เรื่องมัน อย่างสมเด็จมหาวีระวงศ์ท่านพูดถึงเรื่องเจ้าคุณอุลีในวันนี้ เขาผ่าฝีเป็นที่หลัง เขาจะใช้ยาเหน็บยามึน ถ้าไม่ต้องหรอกไม่ใช่ของฉัน เอาเธอผ่าไปเถอะเขาก็ผ่าได้สบายท่านก็พูดเฉย สนุกอยู่ คือว่าไม่เอาใจไปยึดจดจ้องตรงนั้นมันก็เรื่องของเรื่อง เรื่องของกายเป็นเรื่องกาย ขนาดสัมผัส ถูกต้องอยู่ คือสัมผัสอายตนะ ของภายนอกกับภายในกระทบกันเกิดประสาทความรู้คือหรือเซลล์ที่ว่าเนี่ย เกิดความรู้สึกขึ้นมา จะไม่ให้รู้ไม่ได้ แต่ด้วยเหตุที่ใจท่านแข็งแกร่งหรือท่านมีความสามารถฉลาดแยกออกได้หรือเข้าใจตามเป็นจริง เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องของสิ่งนั้น ท่านไม่เอาใจไปไว้ตรงนั้น ก็ปล่อยลงไปได้ เมื่อครั้งท่านจะปรินิพพาน ขาท่านหัก มีหมอจินแสสองคนดึงคนละข้าง คนหนึ่งดึงดึงท่อนปลายคนหนึ่งดึงท่อนท่อนกบ ลูกศิษย์ลูกหาพากันร้องเจี้ยวกันหมดเลย ท่านเฉย พอดีนางนักเขา รู้สึกว่าอาการจะเจ็บหนักจนเหลือทนนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันหายใจสักหน่อยก่อน เขายังก็ปล่อยวางมือ เขาฟังเอ้าทำอีกยอมให้เขาทำ เขาก็ทำทำยังไงก็ดึงไม่เข้ากันเขาก็เลยทิ้ง ท่านยังเทศให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง อะไรกัน เจ้าตัวเขายังไม่ทันเจ็บเราไปเจ็บก่อนแล้ว ร้องไห้ไปเจียวจ้าหมด อืม เนี่ยเรื่องนี้ ตัวขามันก็ไม่ใช่ของเราจึงว่าเห็นพิจารณาเห็นเป็นอนัตตา ที่ให้พิจารณาเป็นขันธ์ห้าอายตนะ ธาตุต่างๆนะ คือไม่เห็นเป็นอนัตตานี่เอง หากจิตเรายังไม่ทันละเอียดพอซึ่งจะรู้เข้า รู้ชัดตามเป็นจริง ก็พิจารณาดูอนุโลมปฏิโลมไปเสียก่อน ต่อเมื่อใดถ้าหากใจเราเข้าถึงสภาพความเป็นจริงก็เข้าถึงใจแล้วจะรู้อาการของนี้อันนี้เป็นเรื่องของอันหนึ่งต่างหากไม่ใช่ใจ นั่นแหละเราจึงได้เราจึงได้เอาไปไปใช้ในขณะที่เราในเวลาที่เราจะต้องใช้ ในเมื่อเหตุจำเป็นเกิดขึ้น จึงว่าหัดมาอบรมฝึกฝนกันไว้ เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนอบรมแท้ไม่มีใคร บอกให้หรอกเรื่องเรื่องพวกนี้ บอกได้แต่เพียงอุบาย อย่างอธิบายให้ฟังนี่แหละ อันคนที่เป็นจริงเห็นจริงนั้นไม่ใช่ของคนอื่นบอกให้เป็นเรื่องของเราเออเกิดเองรู้เองขึ้นมา ตั้งหาก นางเคยอธิบายให้ฟังว่าอธิบายให้ฟังนี่เรียกว่าอุบาย การที่จะเข้าใจให้ถึงตรงนั้นเรียกว่าแยบคาย ของตนเองไม่มีใครบอกสอน รู้ชัดด้วยตนเองขึ้นมา เมื่อรู้ชัดด้วยตนเองขึ้นมาแล้วอันนั้นจะเป็นเครื่องมือไว้สำหรับใช้ ได้อย่างดีที่สุด นั่นเป็นของรู้เฉพาะตนถึงเอามาพูดกับคนอื่นฟังมันก็เป็นอุบายต่อไป เงียบคายเป็นของเฉพาะตัว เนี่ยอธิบายวันนี้พูดถึงเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลัก ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพูด โดยวัตถุนั้นเป็นสาม ถ้าพูดโดยเนื้อความนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผู้ซึ่งจะถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ของง่าย ของละเอียดลึกซึ้ง ผู้จะเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ของง่าย เราพากันกล่าวบรรณาอยู่ตลอด ทุกแห่งทุกหนน่ะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิ แม้แต่กราบก็เหมือนกัน กราบสามหน เงียบ ไม่ทราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ไหนพระสงฆ์อะไรก็ไม่ทราบกราบ ชักได้ว่ากราบ ไม่ทราบว่ากราบอะไรกราบ โลหะคือรูปพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าใจว่าพอแล้ว มันไม่ทราบซึ้งถึงของจริงคือพระรัตนตรัย ผลอันนี้สงส์เลยมีน้อยมันได้น้อยเหลือเกิน ถ้าเราพิจารณาอย่างว่าดีแล้วเข้าใจอย่างนี้แล้ว กราบที่ใดถึงที่นั้น กราบเมื่อไรถึงเมื่อนั้น อันนี้กราบกี่ครั้งกี่หนไม่ถึงสักที โอ้โหตั้งแต่เกิดมาบิดามารดาปู่ย่าตาทวดหัดกราบมาแต่ไหนแต่ยังไม่ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เลย แม้แต่ผู้บวชในพุทธศาสนาภิกษุสามเณร ก็ยังไม่เห็นพระไม่ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็ยังเยอะ จะถึงได้ยังไง ขณะคิดดูสิ บางพวกคนภาคยังไปถือผีอยู่ซ้ำนะ แทนที่จะถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไปถือผีเป็นสรณะอีกสัก จะถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ได้ยังไง ใจเป็นขังมีตัวแต่รู้ได้โดยใจของตนเอง อย่างสมเด็จ ท่านเทศวันนี้ทุรังขมังเอกจารังอาสาริรังคูหาสยัง เยจิตตังสัญญเมสันติโมคันติมาละมันธนา ทุรังขมังเอกจรังอสายังคุหาสยัง จิตเที่ยวไปในที่ไกล อาศัยยังคูหาสยังไม่มีร่างกายเที่ยวไปในที่ไกล แล้วกลับมานอนคูหาคือร่างกาย มาอยู่ที่ตัวของเราคือร่างกาย เที่ยวไกลไม่มีขอบเขต แต่ยังวกกลับคือมานอนอยู่ที่ร่างกายคืออยู่ที่นี่ ถ้าไปไม่กลับก็คือว่าตาย อันนี้มันวกกลับคืนมาอยู่มันยังไม่ตาย อาศัยยังคูหาสยัง ตอนท้ายธรรมเยจิตตังสัญญเมสันติ ถ้าหากใคร เยจิตตังสัญญเมสันติ สำรวมจิตของตนได้ โมกขันติมาลบันธนาพ้นจากเครื่องผูกพันธนาการของมาร ที่เราวิ่งไปนั่นน่ะ ไปถูกบ่วงของมารทั้งนั้นจิตใจที่วิ่งส่งสายไปถูกบ่วงของมารนะ ขึ้นไปเกาะเกี่ยวในอารมณ์นั้นๆ เรียกว่าบ่วงของมาร เพราะฉะนั้นใจไม่มีตัวแต่รู้ได้ด้วยใจของตนเองว่ามีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่อบรมได้ฝึกฝนได้ ไม่ใช่เป็นของไม่ได้ แต่มันก็เป็นของยาก เพราะเราไม่ได้เคยฝึกฝนและไม่เคยอบรม แล้วก็ไม่เคยเห็น ตนเห็นตัวมันสักที ฉะนั้นที่อบไอ้ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราอบรมใจก็คือมีใจและให้รู้จักใจให้อบรมใจให้มันได้ จึงจะใช้ใจได้ ถ้าเราไม่ได้มันก็ต้องใช้เราอยู่ตลอดเวลา คือวิ่งพล่านอยู่ตลอดเวลา ไปถูกบ่วงของมารอยู่ตลอดเวลา วิธีอบรมก็อธิบายให้ฟังมาแล้วคือให้อยู่ในจุดเดียว เรายอมสละทุกอย่างละ ที่มันวิ่งพลาดมันเคยมาแต่ไหนแต่ใดมาแล้วอันนั้นยกไว้ซะก่อน คราวนี้จะมันวิ่ง จะไม่อยู่ในจุดเดียวจะเพ่งที่ลมหายใจเข้าออกหรือจะเพ่งที่พุทโธ ถามว่าเพ่งในที่นี้คือให้อยู่ในจุดเดียวให้ไปกระทบอยู่ในสิ่งเดียวปรากฏในสิ่งเดียว หากว่าจะ ส่งสายออกไป ก็ดึงเข้ามาคือเอาสติคุมให้อยู่ในจุดเดียวเอาแค่นี้ซะก่อน ให้มันอยู่แค่นั้นซะก่อนถ้ามันได้อันนั้นซะก่อน เมื่อมันได้อันนี้ชำนิชำนาญอันนี้แล้วน่ะ ต่อไปหากจะมีเรื่อง ถ้าเข้าได้ถึงตรงนี้แหละ ดังอธิบายฟังตะกี้เนี่ย เข้าถึงพุทโธ เข้าถึงพุทธะ ถ้าจะอุปมาเปรียบ ดังศาสนา พระเจ้าพระเป็นเจ้า เข้าถึงตรงนั้นเข้าถึงตรงนั้นเขาก็ว่าถึงพระเป็นเจ้า เราถึงตรงนั้นเราก็ว่าถึง พระธรรมก็คือถึงใจเข้าถึงใจ เขามีตำราเหมือนกันแต่ว่าน้อยคนที่จะเข้าถึงพระเป็นเจ้าถ้าเข้าถึงตรงนั้นเขาเรียกว่าถึงพระเป็นเจ้า ศาสนาพระเจ้าเป็นอย่างนั้น ของฮินดูก็ทำนองเดียวกันเข้าถึงตรงนั้น อย่างนั้นเราอยากจะถึงพระเจ้าของเราคือพระพุทธเจ้า หรือถึงพระธรรม พระธรรมก็คือพระเจ้านั่นแหละ พระธรรมก็คือ พระพุทธเจ้านั่นแหละ อันเดียวกัน สมมติเรียกผิดแผกกันไปตามลัทธินิยมของศาสนานั้นๆ เดี๋ยวนี้เรายังไม่ถึงพระเจ้ายังไม่ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้ คือรู้ใจเห็นใจ